กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกามานั่งอยู่ที่หน้าศาลของ อำเภอกันทรลักษ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อำเภอกันทรลักษ์มาอยู่ที่บ้านของคุณพ่อบุญเลือดครัวบุญเลือดครับผม ก็ขอบคุณก็แซ่บแซ่บพอเที่ยงมากินมื้อนั้นก็แซ่บครับผม
อืม
สิมาติดตามตัวเลขมาถามความฝันของคุณแม่ท่อน เพราะ FC หลายคนหลายท่านว่า มาติดตามของคุณแม่อันเพิ่นฝันเห็นปืนในเด้อว่าสั่นว่าเด็กที่เพิ่น138นะว่าสั่น
อืม
ว่าเพิ่นว่ามัน38เขาเจ้าซื้อลงสงสัยเขาซื้อลงแม่
อ่า
37เขาเจ้าสิถืออยู่
อ่า
เขาเจ้าเลยบอกมาติดตามพอดีพอเที่ยงเดินทางมาทางอำเภอกันทรลักษ์ก็จะมาถามความฝันของคุณแม่ และอีกอย่างก็จะไปนํไปหาครูบาอาจารย์ซึ่งแม่ว่ามื้อนี้สิมีการ บวงสรวงมาแม่หรือเพิ่นนี่หยังก็
บ่ มาเจิมซื่อๆมาเจิม
ที่18
มาอัญเชิญองค์ปู่พญานาคจังซี่บ่ครับโอ้มาอัญเชิญองค์ปู่พญานาค
มาอัญเชิญปู่พญานาคเข้ามาเชิญเพิ่นเข้า สะก่อน
อยู่อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแต่ว่าเขาจะเอาความฝันคุณแม่ท่อนซะก่อนเดี๋ยวเขาจะค่อยไปติดตามถ้าคุณเนาะไปขับไปฟังกับคุณแม่ท่อนว่าเพิ่นฝันเป็นแนวใด
จ้า คุณ อ่า จ้า จ้า
ให้ท่านผู้ชมลองแปลเอาเองเนาะครับเนาะหรือว่าคุณแม่เราอาจจะแปลให้ก็ได้ไปครับเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่แล้วเลย
จ้า จ้า
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับคุณยายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
พอดีครับคุณยายแม่ของคุณแม่ท่อนเพิ่นก็มา
มา
น้ำกันครับผม
เล่น
เพิ่นอาจจะมาเล่นมาหยังเนาะ
ค่ะ
ตามจริงเพิ่นอยู่น้ำกันบ่ได้อยู่น้ำกันบ่แม่
บ่ค่ะบ่ได้อยู่นำกันยายเราอยู่บ้านนาน้อย
บ่ โอ้คุณยายอยู่บ้านนาน้อยพุ่น
บ้านนาน้อย ยายเราอยู่บ้านนาน้อย
ครับ
ค่ะ
เอาแม่บอกให้ฟังเนี่ย FC เพิ่นยังถามอยู่โอ้ยไปถามคุณแม่ในเรื่องว่าสั่นพุ่น แบกปืนใหญ่นะว่าสั่น งวดก่อนนี่คือสิแสดงว่าเพิ่นมีโชคอยู่ดอก
ค่ะ
งวดนี้คุณแม่ฝันแล้วบ่
อันฝันต่อขึ้นแรกกันฝันต่องวดเลยเนาะ ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าอีกคือเก่า เมื่อขึ้นแรกได้นี่บัดนี้เฮ็ดฝันว่าเด็กน้อยบัดนี้ฝันว่าเด็กน้อยผัวเมียเด้ เด็กน้อยผัวเมียนั่นมันเอาของมาให้ เอ้ามันบ่ทั้งที่เด็กน้อยสองคนนี่มันก็บ่ฮู้จักกันซื่อๆแต่ว่าหั้งจะได้จังบ่เคยอันนี้จังค่อยไปฝันเกี่ยวมันเอาของมาให้อยู่เฮือนเอาของเอาหยังมาให้ เฮ็ดอีหยังอีหยังให้กินนี่ล่ะ ผัดก็จังผัดขิงผัดอีหยังให้กินว่าซั่นอยู่ในเฮือนเอ้ามันคือจังมาฝันเกี่ยวเฮือนอีกว่าจะได้จังมาฝันเกี่ยวเฮือนอีกอันนี้ขึ้นที่ว่าต่อกันเลยได้นี่
เมื่อหมายเลขที่318บ่แม่
ขึ้นต่อ ไอ้138
โอ้138นะผมก็จำผิด 138
แม่น <laughs> บ้านเลขที่138แต่บัดนี้มาสองคนผัวเมีย เด็กน้อย
ครับ
ก็เลยมื้อนั้นมีโอกาสก็เลยไปถามแม่เพิ่นว่าเด็กน้อยฝันเห็นลูกโตจังซี่มันอายุหลายปานใดเพิ่นว่าอายุนั้น26เพิ่นน่ะเขาฝันเห็นจังได๋จะคอยไปฝันเห็น
อ๋อ
ทั้งผัวทั้งเมียเอาหยังไปให้เฮาก็เลยว่าจังซี่
โอ้
เพิ่นก็ว่าอันบัดนี้อัน อายุมันนั่นได้26เพิ่นว่า
ครับ
26ปีเพิ่นว่า26ย่าง27นั่นล่ะเพิ่นว่า นั่นล่ะคืนแรก
เพิ่นเอาของมาให้แม่วันซะ
แม่นเอาของมาให้อยู่บ้านหลังเก่านี่ล่ะบ้านเลขที่138นี่ล่ะเอายังจังบ่ฝันเกี่ยวหลังเก่าอีกจังว่า
ครับ โอ้
มัน หรือว่ามันสิมา18อยู่บ่18อีกอยู่บ่หรือว่าเพราะว่าหันนั่น ก็ว่าใส่18มันบ่ออกเนาะมันไปออก37มันลดลง
ครับ
นั่นล่ะขึ้นต่อกันเลยเด้บัดนี้พอหลังจากนั้นมาอีก2-3มื้อมันมาฝันอีกฝันว่าเขามาซื้อของซื้อยาสูบซื้ออยู่บ้านหลังนี้ล่ะ
ครับ
ซื้ออยู่บ้านหลังนี้เพิ่นว่าผู้ชายมาเพิ่นว่าอันซื้อยาสูบแน่เพิ่นว่ามีบ่ยากองทิพย์เพิ่นว่าโอ้เหลือพอดีเหลือซองนึงเพิ่นว่า เพิ่นก็เอาเงินให้65 บาทค่ายาสูบกองทิพย์แต่ว่าบ่ฮู้ว่ายากองทิพย์มันราคาเท่าใดแต่ว่าเพิ่นเอาเงินให้เนี่ย
แต่ว่าเพิ่นเอาให้65 บาท
เพิ่นได้65 บาท นี่ล่ะ ก็มีซ้ำนี่ที่จำได้คักๆคือกองทิพย์
หก
ซองหนึ่งเพิ่นเอาเงินให้ค่ายาสูบ
ซองหนึ่ง ราคา 65 บาท
65 บาท แต่ว่ามันจังใดตีเบิ่งกองทิพย์มันเป็นอีหยัง แม่ใหญ่เพิ่นว่ากองทิพย์กองกะเก่าเพิ่น
จะมาถามคุณยายก่อนเมื่อกี้นี่ได้ยินแว่วๆนะครับท่านผู้ชมได้ยินคุณยายว่า149คุณยายได้มาจากไสเนาะ149นี่คุณยาย
ตามไม่ใช่กองกะเก่าเก่านี่ บ้านเลขที่นะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แล้ว
บ้านเลขที่คุณยายบ่แน่คุณยายฝันแนวไหนว่า149โอ้ชอบบ่เป็นชอบส่วนตัวของคุณยาย149เอาแม่ซื้อว่าคันในตีสิตีแนวจังไหนว่ายาสูบซองหนึ่งนี่
ยาสูบซองหนึ่ง กองทิพย์
ครับ
แต่ว่ามันคือไอ้โตที่ว่าอันนี้เพิ่นว่าเอาเงินให้65 บาทนี่นะ
อ๋อ
มัน สิเป็นจังไดเอาค่ายาสูบเอาจ่ายค่ายาสูบกองทิพย์
แต่ว่าแม่นี่บ่ฮู้จักว่าราคาหลายปานใดแม่นบ่กองทิพย์
65 บาท แม่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าราคากองทิพย์เดี๋ยวนี้เขาขายซื้อขายกันเท่าใดบ่ฮู้ แต่ว่าคนที่ซื้อนั่นเอาเงินให้นั่นค่ายาสูบนั่น ซองหนึ่งนั่น65 บาทแต่ว่าหังว่าเอากองทิพย์เด้
65 บาท ครับ
แต่ว่าเอากองทิพย์
กองทิพย์ก็เหลือซองเดียว
เหลือซองเดียวพอดี ก็เอาออกมาวันนี้เหลือซองหนึ่งพอดีเลยนี่ว่าซั่นยากองทิพย์ซองหนึ่ง แล้วก็เขาก็จ่ายเงินให้65 บาท นี่แหละ ฟังเบิ่ง65หรือว่าบางหันมันออก59 95มันสิมา65อยู่บ่ ก็ก <laughs> ลับกันบ่กลับหัวบ่
มันไปกลับกันที่บ่แม่
นั่นที่ล่ะ
65ก็เป็น6ก็หรือเป็น95 แต่ว่า 95มันออกก็ได้เนาะหรือมันสิเป็น
จะนั่นดิ ออกแล้ว
แล้ว6กับ9มันก็ตัวเดียวกันอีกเนาะ
ตัวเดียวกัน
บ่เป็น6 5ก็อาจจะเป็น9 5 9 5มันออกแล้วก็น่าจะเป็น5 9ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็น5 9 5 6 6 5 จังซี่ก็ได้
นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นว่านี่ละเอาเงินให้65 บาทนี่แหละยากองทิพย์เหลือซองหนึ่งพอดีเพิ่นน่ะโอ้ยมีพอดีตัวว่า ทั้งที่อยู่ในร้านนี่บ่ได้มีกองทิพย์ขายดอก
แม่นบ่
แม่นกองทิพย์บ่มีอยู่ในบ้านบ่ได้เอามาขายเลย
โอ้
บ่ได้เอามาขายบ่มียาสูบกองทิพย์ บ่มี
อ๋อ แต่ว่าแม่บ่ฮู้จักว่ากองทิพย์ราคาซองเท่าใดเนาะ
บ่ฮู้
อ๋อ
ฮู้ว่ากองทิพย์ราคาเท่าใด เพิ่นก็เอาเงินให้
บ่ฮู้จักแต่ว่าฮู้จักว่าราคา65 บาท
แม่นก็เอาเงินให้65 บาทค่ายาสูบ
หรือซองหนึ่งมันจะเป็นจังซี่บ่เหรอ
อืม
อันนี้พอส่วนตัวพอเที่ยงเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
อย่าละมาเด้อพอเที่ยงก็จะแค่
อืม
บอกให้ฟังซื่อว่าพอเที่ยงอาจจะแปลเป็นจังซี่ หรือว่าท่านไหนว่ามันบ่แม่นก็บ่เอาคือพอเที่ยงก็ได้
อืม
หรือพอเที่ยงคิดว่าน่าจะเป็นยากองทิพย์ซองหนึ่งก็เป็นหนึ่งจังซี่บ่
แม่น
เป็น165จังซี่บ่แม่
จังว่า
เพราะว่าเลขล่างมัน
แม่น
หรือ651จังซี่บ่
หรือว่าแม่นหรือแม่นเนาะไปให้สามโตบ่
หรือว่า
เพราะว่ามันเหลือซองหนึ่งพอดีนะกองทิพย์นั่น
นี่ก็ให้สามโต6 5
เออแต่ว่า หรือว่า615บ่
ครับหรือว่าเป็น 615จังซี่นะแม่เนาะหรือว่า9
เป็นไปได้ได้เนาะ แม่น
9 915จังซี่เนาะ
915 แม่น
ส่วนอันนั้นอายุเล็กน้อยนั่นก็ที่ว่าเอาของมาให้แม่นั่นก็26ก็เป็น 26เป็นเลขล่างอะเด้
26 แม่น26
ครับตัวนี้อาจจะเป็นเลขบนก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มีตัวเลขถึง3ตัวเลย
เล็กน้อย แม่น แม่น ให้สองเทื่อ
ครับเพราะว่ายากองทิพย์ซองหนึ่งทั้งที่แม่เราบ่เคยขายบ่มียากองทิพย์
สองเทื่อ จะ แม่น บ่มียากองทิพย์
บัดนี้ก็ว่าให้เขาให้ราคาเองโดยว่า65 บาทเนาะ
เขาจ่ายเงินเขาให้เองเลย65 บาทพอดีเหลือซองหนึ่งพอดีกองทิพย์นั่นกองทิพย์ก็ไปคนเอ้าเหลือพอดีตัวนี้ซองหนึ่งก็เลยวางสิเอ้าเหลือซองหนึ่งบาทนี้ก็เลย
ครับ
<laughs> เขาก็จ่ายเงินเอาเงินให้65 บาทก็แค่นั้นล่ะก็ฮู้เมื่อก็ นั่น
แต่ว่านี่มันเป็นคนละหลังเนาะแม่เนาะกับเพื่อนหลังที่ว่าเล็กน้อยไว้เล็กน้อยอายุ26เพิ่นเอาของมาให้แม่นบ่
แม่นคนละหลัง แม่น แม่คนละหลังคนละหลัง
คนละหลังเฮือนเก่ามัน
คืนแรกนั่นอยู่หลังพุ่นหลังเก่า
อ๋อ
บ้านเลขที่138นั่น
ครับ
เด็กน้อยเอาเงินมาให้นั่นเอาเด็กน้อยเอาของมาให้มาเฮ็ดหยังสู่กินนะ
ครับ อ๋อ
โอ้จังไดจังค่อยเอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมาให้กินเนาะผัดขิงผัดหยังเพิ่นว่า
เก่าไปแล้ว
เออ
สี่ได้เลขสี่ได้
เขมรบ่
สี่
บ่แม่แต่ว่าส่วนมากกันเขาว่าการกินมันเป็นการความที่ว่าเฮามีโชคมีลาภด้วยแม่เฮาได้อยากได้กินได้สิ่งของนี่
แม่น อืม
คล้ายๆว่า ตัวเลขที่เฮาเห็นเฮาได้มานี่มันจะเป็นตัวนั้นจังซี่นะมันจะออกงวดของงวดนั้น
<chuckles>
ส่วนมากเขาเจ้าจะเป็นจังซี่นะแม่เนาะการว่าได้กินได้ของนี่เนาะ
แม่น
คืออายุเขาก็มีอยู่แล้ว
กินแล้วก็กินก็เก่าคือเก่า
อืม อืม
ครับกินกะเก้าแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้กินกะเก้า
กินก็เก่า
อ๋อกินกับกอไก่เนาะกับเก่า
กินกับเก่า
ก็ลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมอาจจะแม่นความของคุณแม่ก็ได้ของคุณแม่ท่อนแปลจังซี่เนาะ
ลอง
ก็คือ
ก็ลองเบิ่ง
615หรือว่า
จ้า
915จังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่นเพราะ
เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
ว่ากองทิพย์ซองหนึ่งเนาะ
ครับแม่น
กองทิพย์ซองหนึ่งก็เหลือซองหนึ่งพอดี
รอบหนึ่งมันมี 20 หมนเด้
ก็หนึ่งอยู่แล้ว บ่อันนี้ดอกเพิ่นซื้อ
มันเป็นซ่องแม่มันเป็นซ่องครับแม่นอยู่
ซองหนึ่ง ให้เงิน65 บาท
เนาะแม่เนาะ
จ้า ให้เงิน 65 บาท
65 ก็เอาหนึ่งซ่องเอาหนึ่งเขาใส่เนาะก็เป็นหรือว่าจะเป็น915
จ้า
951ก็ 615 651จังซี่นี่หรือว่าท่านใดว่าบ่มักหลายตัวมันสิถือยากก็ตัดเอาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
จ้า ตัดเอาแม่น
1551 6116หรือว่า
แม่น
665จังซี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เอาเบิ่งกุมารหน่อย
ครับ
6115
ครับ
โอ้6116 1551ก็ตีใส่สองตัวสิเนาะ
แต่ว่าเว้าตามตรงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณแม่นี่คุณแม่ท่อนนี่
ลองเบิ่ง
ฝันยากได้ครับแต่ว่าขันฝันละ 90% ขึ้นครับอย่างงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ฝันเห็นบ้านเลขที่
อ่า
ก็138ก็ซื้อลงแค่แต้มเดียวครับก็ถือละ37เนาะแม่เนาะ
อ่า จ้า
ถึงว่ามีคนบอกให้พ่อเที่ยงมาติดตามมาถามคุณแม่ท่อนอีกแน่ว่าสั่นถือว่าเราฝันแม่นเราฝันที่ว่าแม่น99พุ่นละบ่ถึงมาเต็มร้อยก็ได้เนาะ แต่ว่าตามที่พ่อเที่ยงเคยมาสัมผัสคุณแม่เล่านี่
อืม
3-4 งวดที่คุณแม่ฝันนี่มักจะ ตรงอีหลีครับท่านผู้ชม
อ่า
ตรงอีหลีได้อีหลีเนาะเอาอันนี้ก็ให้แค่เป็นแนวทางของแม่เนาะ
ก็ลองเบิ่ง เป็นแนวทางลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นความฝันเนาะ
<laughs> เป็นความฝัน
แม่นก็แม่แล้วก็มีดวงอยู่เรื่อยนะครับท่านผู้ชมมีดวง
เป็นความฝัน
อยู่เรื่อยบ่จักลอตเตอรี่บ่จัก
อืม
อันไหนแน่เราได้อยู่เรื่อยจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ได้ใส่
กาให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเองครับความฝันของคุณแม่ก็คือมันจะมีอยู่2 มือ มือแรกคุณแม่ฝันอยู่บ้านเก่าที่บ้านเลขที่138นะครับที่งวดก่อนที่ว่ามีปืนใหญ่นะครับแต่ว่างวดนี้แม่ฝันว่ามีเด็กน้อย
จ้า ผัวเมีย
ผัวเมียเอาของมาให้แม่กินมาเฮ็ดให้แม่กินจังซี่นะเอาของมาให้
เด็กหน่อย
มาเฮ็ดให้กินอายุเขา26 ปี
อ่า
แล้วขึ้นต่อมากับฝันอยู่ที่บ้านอยู่นาที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์นี่ครับผม
นะนะ
ว่ามีคนมาซื้อยากองทิพย์1ซองทั้งที่แม่บ่เคยได้ขายยากรุงทองก็พอดีเหลืออยู่ซองหนึ่งแล้วแม่เนาะ
จ้าเหลือซองหนึ่งพอดีกองทิพย์
พอดีเลยเขาเอาเงินให้65 บาท
จ้า
เอาก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านแปลเบิ่งเอาเองนํครับผมเนาะเพื่อว่า
จ้า เพิ่งเอา
คุณแม่แปลให้แล้วอาจจะบ่ตรง FC ทุกท่านได้ยินได้ฟังแล้วแปลอาจจะเป็นตัวที่มันจะออกของงวดนี้ก็เป็นไปได้เนาะ
อ่า อ่า
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีแล้วก็ขอบคุณคุณแม่คุณยายครับผม
จ้า จ้า
ที่ให้ข้อมูลดีๆเนาะ
จ้าลองเบิ่ง
ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมการมันหมานกันสมุทุกคนเด้อครับ
แม่กุมารหน่อย
ให้ยุมันขอยืนนะแม่เด้อมันหมาเด้องวดนี้แม่
จ้าจ้าค่ะสา
ให้ได้ยักเศร้าใบเด้องวดนี้
จ้า
ใส่ละใบใส่ละอันนี้
ฮะ
เพิ่นว่านี่เด้อเพิ่นว่า เด็กอยู่นี่คือศีรษะเพิ่นว่ามีตัวเดียวหนึ่งเดียว
ที่รถกับอีนางแกอัน
แกพญานาค
37เลยแล้ว
โอ้งวดก่อนนี่
รางวัลที่หนึ่ง
แก
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าอยู่ว่า37เด้อเขาก็ตีกันแซวอยู่หั่น
อ๋อ
อีกขั้นหนึ่งเขามาส่งมัน331มันออกเลขท้ายสามตัว ลอตเตอรี่ท้ายสามตัวกัน331
วันนี้เขาเรียนหยังก่อน
ไม่อยู่ใส่